น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่มีสาระจับใจความอะไรไม่ได้เลยแค่เพียงว่าใจสั่งมาให้เข้าที่ประชุมแพทยสภา
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านชาวบ้านร้านตลาดเขาเรียกว่าเสือก
อืม
สภานายกพิเศษนะเข้าที่ประชุมได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะให้เกียรติกับคณะกรรมการแพทยสภา 70 ท่าน
ครับ
ว่าได้มีมติกันแล้วนะคะ เพราะว่า 70 ท่านนั้นมาทั้งการเลือกตั้งและการแต่งตั้ง เขาก็ต้องหาหลักฐานทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่สภานายกพิเศษเนี่ยก็จะว่ากันตามมติคณะกรรมการแพทยสภา
อืม
มีคราวนี้ ชัดเจนที่สุดละค่ะ คุณสมศักดิ์มาช่วยคุณทักษิณ
อืม
ขาไปเนี่ยเห็นไหมมีความ ตั้งอกตั้งใจแต่ไม่มั่นใจ เราตัดให้ดูสองช่องว่าก่อนเข้าที่ประชุมเนี่ย
อืม
หน้าตาเนี่ยธรรมดาพูดจาวกไปวนมา แต่คนข้างหลังให้ดูปฏิกิริยาคนที่มากับสมศักดิ์เทพสุทิน
หน้าเสียอยู่หน้าเสียอยู่
ตอนแรกหน้ายังไม่เสียหน้าขาวลอยหน้าขาวลอยหน้าเทา
อ่า อ่า อ่าอ่า
หน้าเทาหน้าใช้แป้งผิดเบอร์ หน้าใช้กันแดดผิดเบอร์
เหมือนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ครีมล็อกฟ้ากวนอิมอะไรเงี้ยเออ
หน้ากวนอิมมาก
อ่า
หน้าผิดเบอร์ หน้าเทา หน้าลอก หน้าวอก หน้าไปเลย
อ่า
หน้ากำลังจะไปสนามกอล์ฟนะคะสองคนหลังเนี่ยคนของสุดสมศักดิ์ยังหน้าตาดีพอออกมาดูหน้าตาสมศักดิ์นะ
อ่า อืม
เส้นเลือดปูดเลย หน้าตาไม่สู้ดี หน้าตาของคนติดตามสมศักดิ์ก็ไม่สู้ดี หน้าหายเทา หน้าหายวอก
อืม
หน้าหายลอก หน้าหายเลอะหน้าตาไม่ไปสนามกอล์ฟแล้ว และหน้าตาไม่สู้ดี